สวัสดีครับ อันนี้ พามาเที่ยว หาดทรายดำ จังหวัดตราด ไปครับ ช่วงนี้เป็นโควิดฮะ ร้านค้าก็เลยปิด ไม่มีคนมาเที่ยวเท่าไหร่ นี่นะฮะหาดทรายดำทางเข้า Black Sand Beach ไปครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าระยะทาง ห้าร้อย เมตร ด้านหน้าทางเข้านะฮะ เงียบมากครับวันนี้ โอ้โห โอเค <laughs> ถ่ายวิดีโอ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นทางเข้า ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสุขา นะฮะ แล้วก็อันนี้ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ดีวันนี้มาทำงานโรงพยาบาลแหลมงอบก็เลย แวะเข้ามาพาไปเที่ยวไปครับ นี่คือเส้นทางบรรยากาศ สองข้างทางเดินอาจจะเป็น ต้นกงกลาง อันนี้จะเป็นป้ายบอก กี่คอน ในจุดแวะพัก อากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ จากต้นไม้ บังลมหมด ตอนนี้เราเดินมา สองร้อย เมตรแล้วนะ ฝาดดอกขาว ต้นฝาดที่เอาไปดองแมงกะพรุน ครับนี่นะฮะก่อนลมก็ไม่ค่อยพัดนะต้นไม้มันเยอะนี่ก็คือ สภาพนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงน้ำขึ้นก็มีปลา มีปลา มีปูมีหอย ส่วนใหญ่จะเห็นแต่ปลาเข็มนะ สะพาน เจ้าหน้าที่ว่าห้าร้อยเมตรนะครับ นี่นะฮะที่ทางเดินก็จะมีบอกว่าเราเดินมา สามร้อยเมตรแล้วโอเคไปครับเหลืออีกสองร้อยเมตร ก็จะมีจุดแวะพักให้เรานั่งอีกหนึ่งจุด ก็มีป้ายแสดง พันไม้นะที่ขึ้นอยู่ที่บอร์ด เดินมาจะเจอแยกซ้ายกับขวา โอเคเราไปซ้ายหรือขวาดี ครับตอนนี้เราก็แยกมาทางซ้ายนะเอ้ยแยกมาทางขวาโทษทีโทษทีแยกขวามา สภาพ ปลาเข็มฮะมีแต่ปลาเข็ม ยังไม่เจอปลาอื่นปลากระบอกก็ไม่มี แยกมาทางขวาได้ยินเสียงทะเลแล้วเสียงคลื่น บรรยากาศร่มรื่นฮะ มีต้นไม้ ต้นโกงกางเยอะมาก มีป้ายบอกชื่อต้นไม้ ชมวิวครับนี่ อันนี้ก็ป้ายบอกชื่อต้นไม้โกงกางใบเล็ก โอ้สูงมากครับปึ๊บ โอ้โห คลื่นแรงมากครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรง ป้ายคัดกรองโควิด นี่นะมีสะพานเกาะชายหาดเลยยาวไปเลย ตรงนั้นก็จะเป็นหอคอย ทรายดำน่าจะต้องรอตอน น้ำลงนะครับตอนนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นก็เลยไม่เห็นหาดทรายดำนะ ก็มาเดินเล่นปลายสะพาน ที่เห็นนี้นั่นคือเกาะช้าง มีเมฆ นะครับไม่ชัด ลางๆนะครับเกาะช้าง สุดโน้นนะฮะตรงกลาง นี่นะฮะการขั้นตอนการทำสปาทรายดำ เออ น่าจะต้องเป็นช่วงน้ำลงนะฮะ ถึงจะเห็นทรายอ้อนี่ไงเห็นแล้วครับ ทรายดำนี่ ตอนนี้น้ำมันเต็มนะฮะก็เลยไม่เห็นทรายเท่าไหร่ นี่นะฮะทรายสีดำ นี่ทราย ที่ต้นนี้นะฮะ บรรยากาศดีมากครับเหมือนฝนกำลังจะตกอีกรอบ ทางไหนดี ทางออก นี่นะฮะเป็นหาดทรายดำนี่ทรายเป็นสีดำมาก อ่าน้ำกำลังลงพอดีนะฮะนี่ เป็นคลองน้ำกำลังไหลออกเชี่ยวมากครับตอนนี้ ทรายกำลังโผล่ไปครับ น้ำกำลังลงครับพื้นทรายโผล่แล้ว นี่นะฮะก็เป็นทรายสีดำ น้ำกำลังไหลลงพอดีนะตอนนี้ ก็จะเดินวนไปชนทางเข้าอีกทีนะฮะ โอเค นี่นะต้นไม้ทึบครึ้ม ครับก็ตามป้ายไม่ได้นะฮะสุขาเป็นสุขาที่เลิกใช้ไปแล้วนะต้องออกไปข้างนอก แต่เข้ามาทางนี้ก็ตัน นี่นะฮะ ล้างไปแล้วไปครับออก ต้องไปทาง